ซึ่งหน้างานหลังนี้คือต่อเติมกับเราเต็มระบบทั้งหลังเลยนะครับใหญ่อลังการก็คือต่อเติมเต็มสุดๆถ้าคุณอยากชัวร์อยากแน่นอยากแบบว่าจบครบ 100% เงี้ยก็แนะนำเป็นเบนซ์ทำไมไม้ระแนงเนี่ยยิงปิดเต็มเลยมองไม่เห็นรางน้ำเลยน้ำอยู่ไหนนี่เดี๋ยวผมพามาดู สวัสดีครับจาก DMT Construction and Building นะครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้านปริญญ์เพชรเกษม69นะครับซึ่งหน้างานหลังนี้คือต่อเติมกับเราเต็มระบบทั้งหลังเลยนะครับใหญ่อลังการก็คือต่อเติมเต็มสุดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลังคากันสาดหน้าบ้านหลังคาโรงจอดรถหรือหลังคาข้างบ้านหรือว่าหลังคาที่โค้งไปหลังบ้านแล้วไปต่อห้องครัวอีกแล้วก็หลังคาอีกฝั่งนึงอีกนะครับอันนี้คือจัดเต็มแล้วก็เล่นใหญ่สุดๆจริงๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยก็คือกันสาดชั้น2นะครับเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปดูดีกว่าว่ากันสาดชั้น2จะเป็นยังไงหน้างานหลังนี้จะใหญ่และอลังการแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ Let's go โอเคครับแล้วก็มาอยู่ในส่วนแรกนะครับก็คืองานหลังคาโรงจอดรถกับหลังคากันสาดหน้าบ้านนะครับอย่างที่คุณเห็นก็คือเป็นเหล็กเทิร์น2ชั้นเพราะฉะนั้นคือหลังคาไซส์ XL แน่นอนครับหลังคาแบบนี้คือสไตล์โมเดิร์นนะครับแต่ความพิเศษของหลังนี้ก็คือเลือกรับเป็นแผ่นไวนิลอีกนะครับไวนิลเนี่ยก็คือเป็นแผ่นที่ดีที่สุดเลยที่เรามีนะครับเพราะว่าเรื่องของความร้อนหรือว่าเสียงอะไรเงี้ยก็คือดีอันดับต้นๆเลยและก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการยิงฝ้าระแนงนะครับปกติโดยทั่วไปฝ้าระแนงจะใช้เป็นไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์ถูกไหมครับแต่หลังนี้ครับเลือกเป็นไม้พลาสติกนะครับหรือ UPVC หรือ PVC นี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมไป search รูปให้ดูอีกทีนึงนะครับเห็นไหมครับไม้พลาสติกเนี่ยคือเราไม่ต้องเก็บสีเลยมาถึงปุ๊บแล้วก็ยิงได้เลยแล้วก็สอดกิ๊บกันเข้าไปนะครับมันก็เป็นลายไม้สวยๆประมาณนี้เลยนะครับรูปแบบก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูข้างในดีกว่ามา ส่วนตรงนี้ครับก็เป็นหลังคากันสาดหน้าบ้านก็เป็นเหล็ก XL เหมือนกันนะครับเหล็ก XL เนี่ยก็คือเป็น6เทิร์น4แบบนี้อย่างที่คุณเห็นถูกไหมครับแล้วก็ค้ำด้วยแขนค้ำเพราะว่าหลังคามันไม่ได้ออกมาไกลมากใช่ไหมครับก็สามารถใช้แขนค้ำได้ก็จะออกมารูปแบบประมาณนี้เพราะหน้าบ้านอ่ะถ้าคุณทำหลังคาใหญ่ไปอ่ะบางทีไอ้บริเวณที่รับแสงหน้าบ้านมันก็จะมืดไปเลยครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำทำแค่2 เมตรก็กำลังดีนะครับประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆเลยเห็นไหมครับตรงนี้เป็นหลังคาโรงจอดรถก็คือจัดใหญ่จัดเต็มเลยนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปหน้าบ้านก็คือเป็น XL นะครับแล้วก็ยิงไม้ระแนงประมาณนี้แล้วก็เป็นตัวไวนิลอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะก็คือเรื่องของเสาเห็นไหมครับ เสาเนี่ยปกติเราจะเห็นเป็นเสาเหล็กถูกไหมครับแต่นี่เขาเปลี่ยนเป็นเสาปูนนะครับก็เป็นในรูปแบบอีกสไตล์หนึ่งซึ่งเราก็ทำให้ได้ไม่มีปัญหานะครับพวกเสาปูนเนี่ยก็จะมีเรื่องของงบประมาณราคาที่สูงกว่าเสาแผงหรือเสาเหล็กหน่อยนึงแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ก็จัดให้ไม่มีปัญหานะครับนี่และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยนะทำไมไม้ระแนงเนี่ยยิงปิดเต็มเลยมองไม่เห็นรางน้ำเลยน้ำอยู่ไหนนี่เดี๋ยวผมพามาดูเห็นไหมครับเราจะมีรางน้ำอย่างเงี้ยวิ่งรอบทั้งหมดเลยนะครับของหลังคาแต่ว่าไม้ระแนงอ่ะมันจะถูกยิงมาปิดใต้ท้องรางน้ำประมาณนี้มันก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้เห็นไหมครับสวยงามมากๆนี่เทียบกันเลยนะครับฝั่งนี้คือฝั่งที่ยังไม่ยิงไม้ระแนงเห็นไหมครับคุณก็จะเห็นเป็นรางน้ำเป็นโครงเหล็กต่างๆอะไรประมาณนี้ส่วนนี้คือยิงไม้ระแนงแล้วเห็นไหมครับมันก็จะปิดรางน้ำไปมันก็จะสวยในรูปแบบหนึ่งครับถ้าใครกำลังสนใจอยู่ก็สามารถทำแบบนี้ได้หรือถ้าใครอยากโชว์รางน้ำเลยว่ารางน้ำเราเทพรางน้ำเราเป็นรางสแตนเลสอะไรเงี้ยก็สามารถแจ้งได้แล้วก็ยิงให้ก่อนถึงรางน้ำให้ได้เหมือนกันเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของเหล็กเห็นไหมครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าเวลาเราทำเหล็กโครงหลังคาโชว์โครงกับโครงระแนงเป็นยังไงรูปแบบก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับข้างบนก็จะเป็นเหล็กแปรที่เรา turn เพื่อยิงแผ่นหลังคาใช่ไหมครับส่วนข้างล่างก็จะเป็นเหล็กแปรที่เราต่อลงมาเพื่อที่จะยิงไม้ระแนงมันก็จะออกรูปแบบประมาณนี้แต่ที่คุณเห็นเนี่ยว่าทำไมไม้ระแนงถึงยิงเสมอแค่ตัวขอบเหล็กนะครับเพราะว่าขอบเหล็กตรงนี้เราจะเป็นตัวปิดหม้ออีกทีหนึ่งเพื่อปิดรอยต่อระหว่างไม้กับไม้นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นการเก็บงานที่สวยในรูปแบบหนึ่งเลยถ้าใครอยากทำอยู่ก็อยากแนะนำครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เห็นรอยต่อของไม้กับไม้ใช่ไหมครับ ก็จะดีกว่า นะครับก็คือเราต่อเติมเต็มหมดเลยเห็นไหมครับ ตั้งแต่หน้าบ้านเลยโค้งมาหลังบ้านเนี่ย นะครับคือจัดเต็มจริงๆนะผมบอกเลยว่าใช้ไวนิลทั้งหลังจริงๆนะครับเดี๋ยวหาช่องให้ดูก่อนเห็นไหมครับเนี่ยหลังบ้านก็ไวนิลเหมือนกันเห็นไหมครับก็คือเขาจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆอย่างที่ผมโฆษณาต้นคลิปเลยเห็นไหมครับ โอเคมาครับต่อที่หลังบ้านครับ จากที่เราต่อเติมงานหลังคามาหมดแล้วเห็นไหมครับ ก็มาสุดที่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นงานห้องครัวที่เราก่อใหม่ครับนี่เราก่อผนังใหม่3ด้านเลยครับด้านนี้ด้านนี้แล้วก็ด้านนู้นนะครับเป็นห้องครัวเล็กๆแค่พออุ่นข้าวทำแกงอะไรทั่วไปปกติประมาณนี้ครับเรื่องพื้นอะไรอย่างเงี้ยเราทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับปูกระเบื้องอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เรื่องเคาน์เตอร์ครับจะมี2แบบให้เลือกได้นะอย่างเนี้ยจะเห็นชัดๆเลยถูกไหมครับก็คือเป็นรูปแบบเต็มประมาณนี้หรือเป็นรูปแบบที่มีชายยื่นออกมาแบบนี้เราทำได้หมดเลยขอให้คุณแจ้งเข้ามาเพราะว่าเรื่องของการทำเคาน์เตอร์เราไม่ได้เอาเคาน์เตอร์เนี่ยฝากับขาเราทำเคาน์เตอร์ก็คือเสียบเหล็กจากผนังออกมาแล้วก็หล่อเป็นเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นความแข็งแรงก็จะเยอะอยู่แล้วคุณสามารถทำแบบนี้ได้เลยครับก็แจ้งเข้ามาได้ถ้าคุณอยากได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังบ้านดีกว่าว่ามียังไงบ้างนะครับ นี่แล้วก็จุดหลักเลยก่อนเดินไปนะครับตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่สำคัญของงานต่อเติมนะก็คือเรื่องของการเว้นผนังกอใหม่กับตัวรั้วโครงการถ้าคุณอยากชัวร์อยากแน่นอยากแบบว่าจบครบ 100% เงี้ยก็แนะนำเว้น50ประมาณนี้นะครับเพราะว่าบ้านเดี่ยวพื้นที่หลังบ้านคุณเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณก็เว้น50อ่ะมันก็จะดีกว่าเพราะว่าอนาคตถ้ามีปัญหากับเพื่อนบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยคุณก็ไม่ต้องรื้อนะครับเพราะเราทำถูกตามกฎหมายแต่ถ้าใครคุยกับเพื่อนบ้านได้คุยกับนิติได้หรือว่ามีเพื่อนบ้านเคยทำแล้วเราทำตามอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเขาสั่งให้เรารื้อเขาก็ต้องรื้อเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครต่อเติมนะครับที่เรายังไม่มีใครต่อเติมเลยแล้วคุณอยากชัวร์ก็เว้น50อ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แบบว่าคุณยังไงอุ่นใจอะอย่างเงี้ยดีกว่าพูดอย่างงี้ดีกว่าว่าอุ่นใจนะครับ โอเคก็หน้างานนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังบ้านดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันตากล้องผมเดินไม่ได้หรอกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมวนไปให้ดูดีกว่าว่าข้างหลังบ้านตรงนู้นจะเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานก่อผนังใหม่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ถูกไหมครับก็คือเราก่อผนังมาเต็มเลยแล้วก็เว้น50เหมือนกันแต่ที่สำคัญเลยนะครับก็คือเจ้าของบ้านครับเขาเลือกที่จะปูกระเบื้องรอบนอกแทนที่ทาสีเพราะเขากลัวเรื่องของสีแบบว่ามันจะดำจะหมองหรือจะพองหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลยนะเรื่องสีผมแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าไงถ้าคุณใช้งานไปอ่ะมันก็จะมีเรื่องของการแบบว่าเสื่อมสภาพของมันอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากชัวร์เหมือนหลังนี้ก็สามารถให้เราปูกระเบื้องแบบนี้ก็ได้นะครับจากที่คุณเดินมาเมื่อกี้เห็นไหมครับเขาปูกระเบื้องทั้งหลังเลยเพราะฉะนั้นก็ถ้าแบบนี้ก็ ได้เหมือนกัน แต่ว่าใช้งบประมาณเยอะหน่อยหนึ่งเลยประมาณนี้ ถ้าแบบคุณเหลือๆคุณก็จัดได้เลยไม่มีปัญหานะครับเห็นไหมครับตรงนี้เราก็ทำเป็นหลังคากันสาดเหมือนกัน ก็ใช้เป็นแขนค้ำก็เพียงพอแล้วประมาณนี้นะครับเรื่องของระแนงเนี่ยไม่ต้องใส่นะว่ารางน้ำไปไหนก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปก็คือไอ้แผ่นเนี้ยไอ้แผ่นฝ้าระแนงเนี่ยมันปิดรางน้ำให้หมดแล้ว อย่างที่คุณเห็นฝั่งนู้นก็ได้เห็นไหมครับ มันก็จะมีรางน้ำเหมือนกันเหมือนหน้าบ้านเลยใช่ไหมครับแต่เรายิงไม้ระแนงอ่ะปิดไปอีกทีหนึ่งนะครับรูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับโอเค แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยนะก็คืองานกันสาดชั้น 2 ที่ไม่ค่อยมีคนทำนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าถ้าทำออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วดีไหมสวยไหมไปครับเดี๋ยวพาไปดูข้างบนกัน let's go โอเคครับแล้วก็มาอยู่ในส่วนของการทำกันสาดชั้น2นะครับรูปแบบก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับของเดิมเนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยไม่มีกันสาดแบบนี้นะครับเราก็ต่อเติมกันสาดให้เขาเพราะว่าตรงนี้เขาอยากได้แบบว่าสามารถออกมาเดินเล่นได้เป็น terrace หรือว่าอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถแจ้งเราได้แล้วก็ทำได้หมดนะครับไม่ว่าจะพื้นที่หน้างานตรงไหน แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องให้พนักงานเราไปประเมินอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาเดินดูเรื่อยๆดีกว่าครับนะครับก็คือจะเป็นโครงเหล็กเหมือนกับข้างล่างเลยเห็นไหมครับเป็นเหล็กฝั่งตัวบ้านเหล็กกระเสฝั่งตัวนอกที่เป็น XL ใช่ไหมครับแล้วก็เหล็กจันทันเหล็กแปรที่ยิงตัวหลังคาแล้วก็เหล็กแปรที่สำหรับยิงตัวไม้ระแนงอ่ะก็จะออกมารูปแบบประมาณนี้เห็นไหมครับก็คือหลังนี้อย่างที่ผมบอกไปคือเขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับคุณลองดูดิอ่ะลองแพนไปดูเห็นไหมครับตั้งแต่กันสาดตรงนี้เห็นไหมครับ โค้งไปนู่นเลยเห็นไหมครับ รอบบ้านจริงๆเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาดูฝั่งนี้ก็ได้มา นี่เห็นไหมครับ นี่ จัดเต็มจริงๆนะครับรอบบ้านเลยเห็นไหมครับรอบบ้านจริงๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับที่จะต่อเติมงานประเภทนี้สามารถติดต่อเรามาได้นะครับเราทำได้หมดเลยไม่ว่าจะ scope งานหรือว่าสเกลงานใหญ่แค่ไหนนะครับก็เราก็มีทีมช่างที่พร้อมจะทำงานประมาณนี้ให้คุณได้เลยนะครับโอเคหน้างานนี้ก็ประมาณนี้ครับผมพามาดูคร่าวๆก็อย่างที่บอกไปก็คืองานยังไม่เสร็จเลยครับแต่ว่าด้วยความที่สเกลงานมันใหญ่แล้วก็อลังมากๆผมก็เลยอยากพาทุกคนมาดูนะครับว่าหน้างานนี้จะเป็นยังไงบ้างครับไปครับเดี๋ยวผมลงไปปิดคลิปหน้าบ้านกัน let's go โอเคครับสำหรับหน้างานปริญก็จะมีรูปแบบประมาณนี้ครับก็คืองานต่อเติมหลังคารอบบ้านทั้งหมดเลยแล้วก็กันสาดชั้น 2 รูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลืมบอกไปมีงานห้องครัวด้วยหน่อยนึงตรงนู้นเห็นไหมครับเราก็ทำได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าคุณอยากได้ประมาณไหน หรือว่าอยากเคลียร์แบบหรือว่าอยากคุยแบบต่างๆได้หมดเลย เราสามารถแบบว่าจัดสรรให้คุณได้เลยว่าต่อเติมแบบนี้เพียงพอไหมอย่างห้องครัวเนี่ยก็คือแค่พอใช้งานก็จะเติมแค่นั้นก็เพียงพอแล้วอะไรประมาณนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็รูปแบบหน้างานผมไม่รู้จะพูดอะไรมากเพราะว่าอย่างที่เห็นคุณเห็นก็คืองานยังไม่เสร็จใช่ไหมครับก็ไม่อยากโฆษณาว่าสวยแค่ไหนแต่ถ้าที่คุณดูคร่าวๆก็สวยอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าเป็นงานระแนงไม้ที่แบบว่าพิเศษกว่าหลังอื่นๆโดยทั่วไปปกติเลยนะครับรูปแบบก็จะมาประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์งานโฮมออฟฟิศต่างๆ หรือว่างานหลังคารอบบ้านแบบนี้ก็ได้ หรืองานหลังคาแค่กันสาดหรือโรงจอดรถได้หมดเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ แบบหลังมุมหลังกลางอะไรเงี้ยคือได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนี้นะครับคุณสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไป search ทุกแพลตฟอร์มได้เลยนะครับก็จะมีคลิปสั้นคลิปยาวคลิป short รูปภาพหน้างานต่างๆ ที่เราได้ต่อเติมไปอะไรประมาณนี้เผื่อเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็น inspiration ให้คุณก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ DMT Construction and Building ครับรับจบครบทุกแบบนะครับไม่ว่าคุณจะอยากต่อเติมอะไรก็ตามขอแค่คุณแจ้งเข้ามา แต่วันนี้ครับร้อนมากๆครับผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับสวัสดีครับงงกันดินอนแบบไหนนอนอย่างเงี้ย เอ้ย